ทั้งสถาบันเองหรือคนในตลาดเองก็ควรจะก็เห็นแล้วนะครับว่า Q4 ที่ผ่านมาเนี่ย งบของโฮมโปรนี่คือดีมากนะครับแน่นอนท่องเที่ยวฟื้นต่อนะครับเราก็มองว่ายอดขายในกลุ่มเมืองท่องเที่ยวเนี่ยจะเป็นอีกตัวหนึ่งช่วยดันให้ยอดขายของโฮมโปรเนี่ย ปี 2022 จะทำ All Time High
Top Pick ในกลุ่มค้าปลีกในมุมมองจากหลักทรัพย์กรุงศรีโดยคุณเอกสิทธิ์คุณาดิเรกวงศ์ตกลงเป็นใครครับคุณเอกครับ
เป็น HomePro นะครับในรอบนี้นะครับ
ผม ครับโฮมโปรนะครับ
ก็มีเกริ่นไว้นะครับว่าเป็น หลุมหลบภัยที่ดีนะครับก็ต้องบอกว่าเท้าความกันเล็กน้อยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวของนักลงทุนทั้งสถาบันเองหรือคนในตลาดเองก็ควรจะก็เห็นแล้วนะครับว่า Q4 ที่ผ่านมาเนี่ย งบของโฮมโปรนี่คือดีมากนะครับถ้ามองในแง่ของยอดขายเนี่ย
ครับ
นักท่องเที่ยวมาไม่กี่แสนเองนะครับ ร้านอาหารเพิ่งจะ renovate กันไปไม่กี่ร้านนะครับยังไม่ได้ renovate ทั้งเมืองนะครับ การว่ายอดขายเนี่ยสูงกว่าปี 19 แล้วเกือบ 3% นะครับ แล้วก็ตัวของกำไรนะครับกำไรสุทธิเนี่ย ในช่วง Q4 ที่ผ่านมาเนี่ย 2 ปี high เลยนะครับก็คือปิดไปปิดที่พันเกือบ 1,800 1,700 กว่าล้านเลยนะครับก็คือ 2 ปี high แล้วนะครับก็คือ แค่เปิดเมืองนิดๆหน่อยๆนะครับก็คือฟื้นเลย นะครับอันนี้ก็คือตัวที่ ชัดเจนแล้วว่า HomePro เนี่ย ได้ทั้งคนไทยที่มีการwork from anywhere นะครับไปจัดบ้านทำบ้านนะครับ อยู่บ้านเยอะขึ้นนะครับซื้อบ้านอยู่ชานเมืองมากขึ้น จากการอยู่คอนโดไซส์100-200 ตารางเมตรเนี่ยไปอยู่บ้าน 70-80 ตารางวานะครับอันนี้ก็คือทำให้ยอดขายตรงนี้ก็ดีขึ้นมานะครับ แล้วหลังจากนี้เนี่ย แน่นอนท่องเที่ยวฟื้นต่อนะครับเราก็มองว่ายอดขายในกลุ่มเมืองท่องเที่ยวเนี่ยจะเป็นอีกตัวหนึ่งช่วยดันให้ยอดขายของ HomePro เนี่ย ปี 2022 จะทำ All Time High นะครับที่ 60,000 ใช่ครับ
ปีนี้ ปีนี้ใช่ไหม มีลุ้น
ปีนี้ครับก็คือมีลุ้น All Time High เลยใช่ครับฉะนั้นก็ต้องบอกว่าตัวของยอดขาย
All Time High
All Time High แล้วตัวกำไรก็ไปด้วยนะครับคือเราก็มองว่ากำไรเนี่ย จะสูงกว่าปี 19 นะครับในปี 2022 นะครับฉะนั้นก็ตัวของ
ครับ
HomePro เนี่ยมันพิสูจน์แล้วนะครับว่า มันฟื้นตัวได้โดยที่ ขอแค่คนไทยก็ฟื้นนะครับไม่จำเป็นต้องทั้ง
มี โอกาสปีนี้เป็น New High และสูงกว่าก่อนโควิดคือปี 2019 อย่างนั้นใช่ไหมคุณเอกใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
นิดนึงครับคุณเอกครับด้วยความเคารพ ถามจริงเหอะคุณเอกบอกผมบอกว่าโฮมโปรเนี่ยฟื้น นะด้วยคนไทยเป็นหลักขนาดเฉพาะคนไทยเป็นหลักเนี่ยยังอู้ฟู่ขนาดนี้นะถ้านักท่องเที่ยวกลับเข้ามาจะขนาดไหนผมก็เลยสงสัยว่า คุณเอกครับ โฮมโปรรายได้จะเพิ่มมากเพิ่มน้อยเนี่ยนักท่องเที่ยวเนี่ยมาเกี่ยวยังไงคุณเอก ขยายหน่อย
อ่ะ ครับโอเคก็สำหรับท่านนักลงทุนที่อาจจะไม่ได้ตามนะครับก็จะเท้าความให้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้บอกว่าโฮมโปร นักท่องเที่ยวบินมาแล้วเนี่ยเข้าโฮมโปรนะครับไม่ใช่อย่างนั้นนะครับแต่มันจะเป็นมุมที่
อืม
ผู้ประกอบการนะครับในเมืองท่องเที่ยวนะครับที่โฮมโปรมีสาขาอยู่นะครับอย่างเช่นโรงแรมนะครับโรงแรมก็ต้องมีห้องนอนเยอะๆใช่ไหมครับหรืออพาร์ตเมนต์ที่ให้บริการพนักงานที่ทำงานในโรงแรมนะครับหรือทำงานในร้านอาหารนะครับหรือร้านอาหารเองต่างๆเนี่ยที่เป็น Service Sector ในเมืองท่องเที่ยวเนี่ย ต้องมีการ renovate ห้อง renovate ร้านค้าเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวนะครับ
อืม
ถ้าเปิดประเทศปุ๊บนึกภาพครับพี่ยุทธนาถ้าผมเป็นเจ้าของร้านเนี่ย แล้ว ร้านคู่แข่งอ่ะมัน renovate แล้วนะครับ
ยอมไม่ได้ดิ
สวยเลยนะครับเอ้ยเดี๋ยวคนไม่เข้าร้านผมทำไงดีก็ต้อง renovate
เออ
การว่าจริงแล้วเนี่ย
เออ
ถ้า จริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องรอให้นักท่องเที่ยวมาเยอะเนี่ย ทุกคนก็รุมแข่งกัน
ครับ
renovate รอก็ได้นะครับ
อ๋อโอเค
ฉันก็หมายความว่าคนแรกเลยที่ได้ก่อนเลยเนี่ย คือโฮมโปรนะครับคือจะได้จากผู้ประกอบการคนไทยนี่แหละครับที่จะ
อืม
renovate ร้านค้า
ครับ
renovate โรงแรม renovate ของต่างๆเนี่ยเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวนะครับมันจะเป็นกับ game theory นิดนึงว่าเอ้ยถ้าคนที่ทำแล้วผมยังไม่ทำเนี่ยเดี๋ยวขายไม่ได้นะเดี๋ยวคนไม่เข้านะครับก็จะเป็นภาพนี้นะครับฉะนั้นโฮมโปรเนี่ย
ครับ นักท่องเที่ยว เป็นตัวช่วยทางอ้อมให้กับผู้ประกอบการที่เกี่ยวข้องกับโรงแรมร้านอาหารก็ต้องมาช็อปที่ HomePro นี่แหละเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวและก็มิให้น้อยหน้าคู่แข่งใช่ไหมคุณเอก
ใช่แล้วครับ
อ๋อโอเคถึงบางอ้อแล้วเชิญต่อครับคุณเอกครับ น่าจะสวยสวยต่อเนื่องใช่ไหมเนี่ยโฮมโปร
ครับถ้าม องมุมนี้เนี่ย ใช่ครับคือถ้ามองในแง่ของ ความไม่แน่นอนในช่วงนี้แล้วกันครับว่าเอ้ยสงครามจะทำให้นักท่องเที่ยวมาน้อยไหมหรืออะไรไหมนะครับต้องบอกว่า เราก็เห็นเป็นประจักษ์แล้วนะครับว่า Q4 เนี่ยนักท่องเที่ยวมาไม่กี่แสนเลยน้อยมากนะครับแต่ยอดขายก็คือยังโตนะครับกำไรก็ทำ2ปีไฮฉะนั้นถ้าสมมติว่านักท่องเที่ยวปีนี้
อืม ครับ
ไม่มีเลยนะครับ อย่างน้อยเนี่ยก็ต้องเห็นเลขเนี้ย 1,700 1,800 เนี่ย เฉลี่ยอยู่ในปีนี้นะครับฉะนั้นยังไงก็จะเห็นว่ากำไรของ HomePro เนี่ยยังยืนได้นะครับแล้วถ้า ท่องเที่ยวมาต่อเนี่ย ก็ไปต่อได้นะครับฉะนั้นตลาดก็เลยมองว่าเอ้ยอันเนี้ย
อืม
safe ไม่พอ
ครับ
โตได้ด้วยนะครับ
อาหลักทรัพย์กรุงศรีเลือก HomePro เป็น Top Pick ในกลุ่มนะค้าปลีกนะครับ แนะนำซื้อไหมถ้าแนะนำซื้อเป้า HomePro พื้นฐานปลายปีนี้ให้ไว้เท่าไหร่ครับคุณเอก
18.5 บาทครับ
18บาท50สตางค์ ถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ
สำหรับท่านที่มองวิกฤตเป็นโอกาสแล้วก็รับความเสี่ยงได้ปานกลางนะครับนี่คือสิ่งที่มีมาให้เลือกในช่วงนี้ครับสัมมนาออนไลน์คอร์สปิด หลักสูตรที่2ของปีนี้ครับ ตลาดแพนิคและเงินเฟ้อพุ่งรับมืออย่างไรโดยคุณกิตพลไพศาลกิจนะครับวันเสาร์ 26 มีนาคม 9 นาฬิกาถึงเที่ยงและตามด้วย Q&A สดอีก 2 รอบนะครับสนใจนะครับสอบถามเพิ่มเติมได้ช่องทางเดิมนะครับ LINE ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับสมัครหลักสูตรนี้ 20 ท่านแรกได้รับหนังสือเล่มนี้ How to Trade in Stock มอบให้ด้วยแถมยังได้ราคาพิเศษในช่วง Early Bird นะครับ